สวัสดีค่ะ วันนี้เราพามาดูเนื้อที่ สิบแปด ไร่อยู่ในเขตตำบลกฤษณา อำเภอบางปะมา จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ เป็นที่นานะคะ ด้านหน้าที่เป็นถนนหินคุกนะคะ เป็นสาธารณะ ขวามือมีคลองชลประทานนะคะ ด้านหน้าที่นะคะ เป็นลำคลองชลประทานนะคะ ระบบน้ำชลประทานดีนะคะ ทำนาได้สามรอบนะคะ เนื้อที่ทั้งหมด สิบแปด ไร่ อยู่ในเขตตำบลกฤษณา อำเภอบางปะมา จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ เราขายกันไร่ละ สองแสนแปด ฟรีค่าโอนค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ ตอนนี้ทิพย์ยืนอยู่หน้าแปลงที่แล้วนะคะ หน้าแปลงที่ดินนะคะ กว้างโดยประมาณ เก้าสิบ เมตรนะคะ ข้าวสีเขียวทั้งหมดที่เห็นนะคะ จากมุมขวามือนะคะ มุมขวามือสุดของข้าวสีเขียวนะคะ เรื่อยไปจนสุดท้ายรถกระบะนะคะ หน้ากว้างโดยประมาณ เก้าสิบ เมตร และลึกลงไปเป็นต้นไม้พุ่มใหญ่นะคะ ลึกลงไป สามร้อยสามสิบ เมตรนะคะ เนื้อที่ทั้งหมด สิบแปด ไร่ แล้วขายไร่ละ สองแสนแปด ฟรีค่าโอนค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ เอ่อ ที่นาแปลงนี้ห่างจากตัวอำเภอบางปะมาโดยประมาณ สิบห้า กิโลนะคะ ห่างจากเซ็นทรัลเวสเกตโดยประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลนะคะ ห่างถนน สามสี่ศูนย์ ลงมาถึงหน้าแปลงที่โดยประมาณ สิบ กิโลนะคะ ที่นาสวยๆนะคะ ราคาไม่แพงเป็นโฉนดคุดแดงนะคะ อยู่ในเขตตำบลกฤษณา อำเภอบางปะมา จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ เราขายยกแปลงในราคาไร่ละ สองแสนแปด ฟรีค่าโอนค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ โฉนดหันหน้าไปทางด้านทิศเหนือนะคะ ด้านหน้ามีถนนสาธารณะหินคุกนะคะ แล้วก็มีคลองลำรางสาธารณะนะคะ เป็นคลองน้ำสาธารณะระบบคลองชลประทานดีมากนะคะ ทำนาได้สามรอบนะคะ โซนนี้น้ำไม่ท่วมนะคะ เป็นที่สูงอยู่ค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สอบถามรายละเอียด ศูนย์ เก้า สอง ห้า แปด หนึ่ง หก หก สาม แปด ทิปนะคะ สามารถแอดไลน์สอบถามรายละเอียดและนัดดูที่ได้ทุกวันนะคะ ค่ะทิปฝากกดติดตามช่องรุ่งทิพย์บุญธรรมบ้านและที่ดินนะคะ ช่วยกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้หน่อยนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ